กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาทันทีหลังจากที่เพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรโพสต์ข้อความระบุว่าทุกคนคะหนูรบกวนดูคลิปในเม้นท์ด้วยค่ะว่าผิดกฎหมายโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือไม่ค่ะมี3คลิปซึ่งเมื่อเข้าไปตรวจสอบแล้วก็พบว่ามีการลงคลิปไว้3คลิปจริงๆโดยคลิปแรกเป็นคลิปของไอซ์รักชนกศรีนอกสสกทมพรรคก้าวไกลเป็นภาพที่เจ้าตัวกำลังกระดกขวดเบียร์อยู่ในงานหนึ่งส่วนคลิปที่2เป็นคลิปของมายภัสราวลีแนวร่วมม็อบ3นิ้วซึ่งเจ้าตัวกำลังทำท่าชิมเบียร์อยู่เช่นกันเท่านั้นยังไม่พอเจ้าตัวยังได้พูดโปรโมทเบียร์ยี่ห้อดังกล่าวพร้อมเชิญชวนคนดูในโซเชียลอีกด้วยส่วนคลิปที่3เป็นคลิปที่แกนนำพรรคก้าวไกลหลายคนอาทิรังสิมันต์โรมเพชรกรุณพลไอซ์รักชนกโดยแต่ละคนยืนถ่ายภาพกับผู้ประกอบการเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กันอย่างคึกคักซึ่งหลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเช่นก้าวไกลด้อมส้มนิยมละเมิดกฎหมายตลอดจะมาเป็นรัฐบาลคงเละเทะน่าดู ผลักดันนโยบายสุราและนารีเฮ้อ มันเป็นซะอย่างนี้โดนเต็มๆพรรคนี้หมกมุ่นแต่กับเครื่องดื่มมึนเมาจริงๆเตรียมค่าปรับไว้แล้วหรือยังโฆษณาเหล้าอีกแล้วเหรอเดี๋ยวก็บอกว่าเขาใช้กฎหมายกลั่นแกล้งอีกท้าทายกฎหมายค่าปรับถูกหรือเปล่าเขาถึงยอมลงทุนโฆษณาในโซเชียลระวังคุกนะน้องขณะที่บางคนถึงขั้นเรียกหาพี่ศรีศรีสุวรรณจรรยาให้มาจัดการเรื่องนี้กันเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้เพียงไม่กี่วันก็มีข่าวของเต้ทวิวงศ์โตทวิวงศ์สสเขต1จังหวัดพระนครศรีอยุธยาพรรคก้าวไกลเกี่ยวกับดราม่าโปรโมทเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เช่นเดียวกันโดยเพจ Facebook Street Hero V3 โพสต์ภาพถึงกรณีที่เต้ทวิวงศ์โพสต์ภาพและข้อความโปรโมทเบียร์และร้านที่ขายเบียร์ว่าผลประโยชน์ทับซ้อนเอื้อพวกพ้องหรือไม่จากกรณีสสเต้อยุธยาเชียร์เบียร์ไม่ได้เชียร์แค่ยี่ห้อที่ตัวเองดื่มแต่เชียร์ไปถึงร้านหรือผับที่จำหน่ายที่เป็นผู้สนับสนุนและพวกพ้องก้าวไกลการที่สสเลือกสนับสนุนและเชียร์เบียร์ออกนอกหน้าให้กับพวกพ้องของตัวเองเท่านั้นมีผลประโยชน์ทับซ้อนหรือสัญญาว่าจะให้อะไรหรือไม่โมเดลนี้เกิดขึ้นหลายจังหวัดทำให้ผู้ผลิตพื้นบ้านบางรายต้องวิ่งเข้าหาพรรคก้าวไกลแม้ไม่ได้สนับสนุนพรรคนี้ก็ตามสำหรับการโพสต์ในลักษณะดังกล่าวส่อเข้าข่ายเป็นการกระทำความผิดพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาตรา 32 ที่ห้ามมิให้ผู้ใดโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือแสดงชื่อหรือเครื่องหมายของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อันเป็นการอวดอ้างสรรพคุณหรือชักจูงให้ผู้อื่นดื่มโดยตรงหรือโดยอ้อม